เวียนไฟ
สวัสดีครับ
พวกเรา
X I
Cause we hot like a flame. Fire, fire. Hot. Burn it up like a flame. Fire, fire.
ครับสวัสดีครับผมแมนโฟครับ
สวัสดีครับผมตะวันครับ
สวัสดีครับ ออมครับ
สวัสดีครับอินทัศน์ครับ
ครับ ออโต้ครับ
เริ่มจากที่ไหนก่อนเลยกัน
ระวัง
ก็ของผมก็จะเป็น Icon of Cool นะครับผมอ่าคนมักจะชอบมองว่าผมเป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับดูสุขุมครับก็เลยได้เป็น Icon of Cool
หล่อเท่มาก
คือ
ส่วนผมนะครับ ตะวันเป็น Icon of Art ครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรค์งานศิลปะชั้นเลิศ
เอ้ยดูจากทรงผมนี่
แล้วก็ ใช่แล้วนี่ก็เป็นการสร้างสรรค์เอ้ยไม่ใช่ เป็นแบบคนที่มีจินตนาการนะครับแบบว่าไร้ขีดจำกัดครับอ่าต่อที่น้องอ้อมไหมฮะ
โอเคครับสำหรับผมนะครับ ผมเป็น Icon of Dream ครับ ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝัน แล้วก็จะมุ่งมั่นตามความฝันตัวเองให้สำเร็จจนได้ครับผม
ฉันมีความฝัน
และฉันจะทำให้ได้
โอเค
ครับผมผมอินทัศน์นะครับ Icon of Charm ครับผมใครๆก็มองว่าผมเป็นคนเจ้าเสน่ห์พี่ๆคิดแบบนั้นไหมครับ
เฮ้ยเขาเขาจีบพี่พี่เขาได้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้ สามารถจีบพี่เขาได้ ครับผมออโต้นะครับ Icon of Passion ครับ ก็จริงๆที่ผมมาทำสิ่งนี้เนี่ย ผมไม่ได้แค่ชอบสิ่งนี้ครับ แต่ว่าผมเกิดมาเพื่อทำมันนะครับ
โอโมเป็นอ่ามา
วงเราอ่ะโอเค
วงเรานะครับก็คือเป็นสิบความแตกต่างที่ประสานเป็นหนึ่งอย่างลงตัวครับผม
อ๋อ
ความรู้สึกของพวกเรานะครับ ก็พวกเราตื่นเต้นกันมากๆเพราะพวกเราเตรียมตัวกันมานานมากๆเนาะประมาณ
เราซุ่มซ้อมกันมา สิบเจ็ด เดือน
สิบเจ็ดเดือนนานมากนะครับทุกคนก็รู้สึกยังไงนะตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คาดหวังคาดหวังว่า การที่เขาเรียกว่าอะไร คาดหวังสำหรับเพลงเราหรือว่าการที่เราที่เราจะเดบิวต์วันนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็อยากติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับผมนี่เลยโปรดิวเซอร์ของวงเรา
process แรกเลยครับ
ก็เพลงนี้เพลงนี้ไม่ได้ผมไม่ได้กด beat นะครับ เพลงนี้ก็คือช่วยกันแต่งเนื้อครับ
ใช่
เนื้อร้องและทำนอง
ใช่
ใช่
ทำนองคือพวกเราแบบช่วยกันคิดหมดเลย
ใช่
ใช่ครับผม
รวมถึง Icon of Art
อ่า
ก็มีส่วนในเรื่องของการ อาร์ เอ็ม การแบบถ่ายทำ MV แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ช่วยๆกันแบบระดมสมองในการคิด mood and tone คิด storyboard ต่างๆ นานานะครับ เพื่อที่จะแบบเสนอพี่ๆเอ่อฝ่าย
Production
production
ใช่ครับ
ใช่ช็อตไมค์นิดหน่อยครับผม มีไหม ท่าเต้นท่าเต้นอ่ะสักหน่อย
เออ ท่าเต้นท่าเต้น
ส่วนท่าเต้นของวงเรานะครับ บอกเลยว่าเป็นท่าเต้นที่มีความดุดัน
ใช่
ว้าว
แข็งแรง
ว้าว
มีทั้งตามคำพูด
เออ
ตาม beat
ว้าว
ที่สำคัญเหนื่อยมากครับทุกคน
แล้วเรามีส่วนร่วมยังไงครับ
ก็เราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการเสนอไอเดียในแต่ละ part ว่าเอ้ย part เนี้ยเราสามารถใส่อันนี้ไปดีไหมช่วยกันระดมไอเดียครับจนออกมาเป็นโชว์เพลง Flame ในที่สุดครับผม
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องของเนื้อร้องนะครับพวกเราก็เต็มที่กันมากๆเนาะ
ใช่
แล้วก็มีท่อนที่อ่าไม่พูดดีกว่า
เอ้า
ให้ไปดูใน MV กันเอง
เฮ้ย
รับรองว่าว้าวแน่นอน
ผิดท่าไทโนนะครับผม
เฮ้ยโอ๊ยอย่า spoil สิพี่อ่ะเป็นไงเรื่องต่อไป
ก็จริงๆ เพลงนี้เนี่ยเราก็อยากจะสื่อถึงความดุดันความร้อนแรงของ performance นะครับ แล้วก็ความหมายในในเนี่ยก็อยากจะปลุกไฟในตัวของทุกคนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
เฮ้ยไหนต้องไปที่กูแล้วแหละ
ฮะ จริงๆแล้วทุกๆคนนะครับใน XI เนี่ยมี character มีสไตล์เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันครับ ซึ่งแบบว่าด้วยความแตกต่างทั้งหมดเนี่ยเรามารวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวที่แบบว่าดูเป็นหนึ่งเดียวมาก ทุกๆคนต้องรอรับชมนะครับว่าความเป็นหนึ่งเดียวนี้จะเป็นยังไงนะครับในอีกไม่กี่
นา
นาที
ข้างหน้าแล้วนาทีแล้ว
โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับต้องให้คนนี้เลยครับผม
สำหรับซีรีส์ Boy Band The Series ของพวกเรานะครับ ก็เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกเนาะเพราะว่าเราได้เริ่มถ่ายทำไปแล้ว
ใช่
ใช่ครับผมเป็นการรวมตัวของพวกเราในบทบาทใหม่ที่ไม่ใช่การเป็นศิลปิน ก็แบบว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยในการแสดงซีรีส์นะครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรมีการเดินตามความฝันของเด็กหนุ่มหลาย ๆ คนนะครับผมแล้วก็มีอุปสรรคระหว่างทางครับผมก็ต้องไปลุ้นกันว่าอุปสรรคแต่ละอย่างเนี่ยจะหนักหนาแค่ไหนครับผมฝากด้วยนะครับ Boy Band The Series ครับ
โยนไฟ
สวัสดีครับ พวกเรา X I
ครับผม ผมเจมินครับผม Icon of Light นะครับผม เป็นทั้งความอบอุ่นและแสงสว่างให้กับทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ เอ พี ครับ Icon of Power ครับผม ที่ได้ไอคอนนี้เนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่บ้าพลังนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แบบใส่พลังเต็มสุด แล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่ทำเสมอครับผม
สักหนึ่งสักหนึ่ง
สักหนึ่งสักหนึ่ง
แข็งแรงยังไงโชว์เข้าไป
สักหนึ่งแมตช์สักหนึ่งแมตช์
มาขนาดนี้แล้ว
แป๊บนึง
แล้วต้องรอดูบนเวทีฮะ
เกือบละเกือบเกือบตายไปเกือบโดนชก
ครับผมตองครับผม Icon of Swag ครับ
เฮ้ย ยังไงครับผม
นี่นี่ swag ละนี่ swag
ครับผมผมไนท์นะครับ Icon of Style ครับผมเพราะผมหลงรักในการแต่งตัวครับผมและการแต่งตัวทำให้ทุกคนจดจำผมได้ครับผม
ครับผมสุพองครับ Icon of Breaking ครับผม ผมเป็นคนชอบรักในการเต้นนะครับผม แล้วก็ตอนเวลาที่ผมเต้นเนี่ย ผมจะรู้สึกถึงพลังที่ดุดันมากๆ ดัง power move ครับผม
ยังไงครับผม
อ่ะโชว์ครับหนึ่ง step ครับผม
เออ
รอดู power move power move ไง
ผมก็นิยามของพวกเรานะครับ ก็คือการรวมตัวของเด็กหนุ่มทั้ง สิบ คนครับผมในความแตกต่าง แล้วก็มารวมกันอย่างลงตัวครับผม
อ่า
พี่อาร์มว่าไงครับ
ครับผมในส่วนของเอ่อของการทำเพลงนะครับพวกเราก็จะมีเอ่อไอเดียในการเสนอว่าเราจะเอ่อเสนอเพลงในแบบไหนนะครับผมอย่างเช่นเพลง Flame เนี่ยเราก็เป็นคนที่แบบแต่งเนื้อทำนองหมดเลยนะครับผมส่วนคนที่ทำ beat ก็จะเป็นพี่ต่อยนะครับผมพี่ต่อยบานาน่าซาวด์สตูดิโอครับ ใจแฟนๆไหมดีกว่าแฟชั่น
ผมคิดว่าเป็นตัวพวกเราเองอะครับแบบ character ของพวกเราเองครับแบบทุกคนสิบคนไม่เหมือนกันเลยสักคนครับผมก็ก็แล้วแต่ว่าแฟนคลับจะชอบคนไหนครับผมแต่ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับสิบคนครับ
อ่าถามคนนี้ดีกว่า ก็มันก็มีทุกฉากครับผมก็อ่าซีรีส์เรื่องนี้คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครบรสครับผมมีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มอ่ะไม่
ไม่ใช่ดราม่าโรแมนติก
ใช่ครับก็มีดราม่าโรแมนติกแล้วก็แอคชั่นครับ
love scene มีไหม love scene
comedy
มีไหม love scene
อย่าไปบอก
love love scene ไม่รู้ว่ามีไหม
อาจจะไม่มี
ยังไม่ได้ถ่าย
แต่แต่รู้สึกแต่รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์วายนะ
อะไรนะครับ
ก็ถามเจมินหน่อย
เจมินแต่รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์วายนะครับ
อ่า
อย่างที่พี่บอมบอกครบรสทุกรสชาติแน่นอนไม่ว่าจะดราม่า comedy โรแมนติกมีทุกอย่าง
อันนี้เพื่อนผมตาลอยแล้วนะครับผม
มองมองกล้องมองกล้องครับมองกล้องอยู่ครับ
ก็อันนี้ก็ถ่ายประมาณสิบซีซั่นไปแล้วครับผม
ไม่สิบคิวสิบคิวสิบคิว
ประมาณ
สิบฉากสิบฉาก
สิบคิวสิบคิว
ก็ประมาณครึ่งเรื่องแล้วครับผมก็ได้รับชมภายในปีหน้าแน่นอนครับผม
ครับแน่นอนครับ
ตุลา
ช่วงตุลา
ตุลาครับผม ตอบสั้นๆเลย
ตุลาช่วงตุลาเนี่ยแต่ไม่รู้วันไหน
ต้องต้องถามคนเจอประสบการณ์ดีกว่า
คนที่ยืนข้าง
คือตอนที่ผมยืนแบบข้างๆเขาอ่ะเขาแบบตัวสูงมากแล้วแบบผมแบบทั้งเกรงทั้งแบบกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะทำอะไรแบบ ไม่ดีไหมเนี่ยกลัวแบบเรา
ตัวจริงสวยไหม
เกรงกันแบบโอ้สวยมากสูงมาก
สวยสูง
สุดยอดเลยอ่ะแต่ก็ต้องถามอีกคนนึงเพราะว่าเขาก็เกรงเหมือนกัน
เราต้องถามนายเอกนะ
ไม่คือที่เก่งเพราะว่าเราดูเดี๋ยว
ตื่นเต้นไงเออ
ตื่นเต้นแล้วแบบเขาเป็นคนด้วยความที่ภาพจำเขาคือความดุอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราโพสต์กับเขาไม่ดีเขาจะแบบ
เออ
อะไรเงี้ย
ออร่า
เขาก็น่ารัก
ใช่ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งที่ดี
ไม่หรือว่าอาจจะพูดได้ว่าเขาอาจจะโหดแต่ว่าโหดในในบทของเขาแต่ว่าตัวจริงคือน่ารัก
อ่า น่ารัก
ครับน่ารักมาก
โอ้โหเฮ้ยอันนี้อันนี้เรื่องเป็นคำถามที่ดีฮะ
อยากตอบมาอยากตอบ
ไม่ได้อยากตอบ
แต่แต่แต่ว่าผมว่าคือทุกคนสามารถเอ่อ
เป็นคำถามที่ดี
man manage เวลาได้อยู่แล้วครับ คือแบบว่าถ้าว่างเมื่อไหร่ก็สามารถเอาบทมาอ่านได้ใช่ไหมครับ ก็แต่ว่าเรื่องซ้อมเราจะแบบนัดเวลากันอยู่แล้วแบบว่าให้มันแบบพอดีว่าแบบใครเอ่อใช่ไม่ให้ชนกัน
ใช่ครับอันนี้คือหน้ากล้องครับถ้าหลังกล้องก็จะแบบว่าจัดไม่ได้ละคน
จะได้จะได้
ก็จะแบบว่าแบบว่าพี่พี่พรุ่งนี้ผมทำอะไรนะพี่อย่างเงี้ย
ไม่แต่ก็ยังมาซ้อมกันได้ไง
มาซ้อมได้แล้วก็ยังถ่ายรายการได้
ใช่
แล้วถึงมีวันนี้ไง
เออ
มีวันนี้ ใช่ครับก็คือฉากฉากบู๊นี่เป็นคิวที่แบบโอ้โหสุดยอดมากแล้วก็บวกกับที่แบบว่าเอ่อขาผมอ่ะก็แบบว่ามีรอยช้ำเยอะอะไรประมาณนี้ครับแล้วแบบโดนพี่ๆเขานะซัดเอาซัดเอาก็เลยแบบโอ้โหก็เลยแบบว่าหลังจากนั้นมาก็คือแบบทั้งปวดตัวทั้งอะไรเงี้ยครับผมก็ได้อ่ามีความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยในอีกอย่างหนึ่งครับผมก็แบบมีฉากบู๊เพิ่มก็ได้ฝึกด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวถาม เอ พี นะครับ
ก็ได้จากพี่เขาเนี่ยเป็นเอ่อนักมวยเก่านะชิงแชมป์โลกเลยนะครับ
อ่าชิงแชมป์โลก
คือแบบเก่งมากๆเขาก็สอนให้พวกเราตีลังกาสอนฟันดาบนะครับผมแล้วก็สอนมวยด้วยครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ไปใช้ในชีวิตจริงจะได้ใช้ไหม
โอ้ต้องรอ
ต้องรอดูดีกว่า
ไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่คนนี้
ใช้ในซีรีส์
ในซีรีส์ครับในซีรีส์
เก่าเนาะ
ในซีรีส์ก็มีฉากบูด้วยเหรอครับ
มีครับ
มีแน่นอนครับผม แต่ว่าเป็นของใคร
ไม่รู้บูไม่รู้บูกันตรงไหน
เฮ้ยสัก
มีแน่นอนครับมีแน่นอนตอนเริ่มเริ่มเรื่องมีแน่นอนครับ
ครับผมก็สามารถติดตามพวกเรานะครับ ได้ทั้งที่ Instagram นะครับ Facebook Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ครับ ชื่อว่าเอ่อ x i dot worldstar ครับผมครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับทั้ง สิบ คนนะครับ
บ๊ายบาย
Cause we hot like a flame. Run and fight with the flame. X I is the name. Flame on flame.